สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ วันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันศุกร์ค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดค่ะทุกท่าน แยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ ส่วนท่านไหนไม่ชอบเลยก็รอดูเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะ ทุกท่านเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ว่า เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ก่อนอื่นเรามารับชมวันที่ สิบสาม ก่อนว่าเข้าหรือหลุดสำหรับวันที่ สิบสาม ใจให้เด่นรอบเช้า เจ็ด และ หก เด่นรอบบ่าย ห้า และ สี่ รอบเช้ามา หก แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง ค่ะทุกคนค่ะ รอบเช้าหลุดเลขเด่นประจำวันมาไหม มาทั้ง ห้า และ ศูนย์ เลยนะคะ ทุกคนมาเข้าหาของรอบบ่ายพร้อมพี่น้อง รอบบ่ายให้ ห้า และ สี่ มา สอง หก ห้า หก หก นะคะ เข้าคู่ตัวเด่นแต่มาคู่ตัวกลับ ห้า หก หก ห้า เนาะค่ะทุกคนค่ะ เลขเด่นประจำวันรอบบ่ายก็มา ห้า เลข ศูนย์ หลุดเนาะค่ะทุกคน เอาน่าสิได้อยู่เนาะพี่น้อง หก ห้า ห้า หก นะคะ ทุกคนค่ะ ไปต่อรุ่นต่อวันที่ สิบสี่ พี่น้อง วันที่ สิบสี่ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้อยู่ที่ ศูนย์ และ เก้า มาดูคู่ความน่าจะเป็น ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก หก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า ห้า ห้า เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า เก้า หก หก เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า แปด แปด เก้า เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ ห้า และ สี่ ค่ะ ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า เก้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า หก หก ห้า ห้า สอง สอง ห้า ห้า สี่ สี่ ห้า สี่ นะคะ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ สี่ หก หก สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ สอง สอง สี่ สี่ สาม สาม สี่ นะคะ ทุกคนค่ะ ประมาณนี้พี่น้อง มาดูคู่ตัวเด่นค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า ห้า ห้า เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า ห้ากับสี่รอบบ่ายห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้าเก้าเก้าห้าห้าสี่สี่ห้า สี่ศูนย์ศูนย์สี่สี่เก้าเก้าสี่ เอฟ ซี ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วกลับด้วยทุกทุกคู่ นะคะทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันศุกร์อยู่ที่หกกับหนึ่งเบิ้ลประจำวันคือหกหกและหนึ่งหนึ่ง เลขหกกับเลขหนึ่งนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายลูดค่ะ เด่นรอบเช้าศูนย์และเก้าเด่นประจำวันหกและหนึ่งเรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะทุกท่านค่ะว่าพี่น้องสิมักสิชอบบอ ศูนย์นะคะเป็นศูนย์หกหกศูนย์ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ไม่ติดคู่ตัวเด่น นะคะทุกท่าน เก้าค่ะเก้าหกหกเก้า เก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะคะทุกคน ห้ากับสี่รอบบ่ายและหกกับหนึ่งเป็นห้าหกหกห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้า นะคะห้าหกหกห้าเป็นคู่เมื่อวานนี้หรือเปล่านะคะทุกคนถ้าบ่มักกะ ปล่อยผ่านเด้อพี่น้องเด้อสี่ค่ะสี่หกหก สี่หกหกสี่ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ นะคะทุกคนค่ะเป็นจังใดพี่น้อง มักบ่ มัก ก็ตามบ่มักก็เลื่อนผ่านพี่น้องสถิติมีเขามีหลุดจ้า ค่ะทุกคนค่ะสำหรับ แนวทางหรือคู่ที่ใจจับให้นี้เป็นการจับคู่ระหว่าง เด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่ายสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันเด้อพี่น้องมีเข้ามีหลุดทุกมือบ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านหรือว่า ชอบตัวเด่นแต่ไม่ชอบที่คู่ที่ใจจับให้จับใหม่ได้เลยตามความชอบ นะคะทุกคนค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งวันที่สิบสี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้ สำหรับวันนี้ใจขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคดีค่ะ โชคโชควันหมานสุขสุขคนเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ